ให้เกียรติเดินทางมาร่วมในครั้งนี้
ครับ ขบวนพาเหรด
ค่อยๆขยับเข้ามา
การเปิดสนาม กีฬานะฮะ
ก่อนที่จะเข้าสู่
ครั้งที่ 21นะฮะ
สนามการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
ตำบลไพศาลนะครับเริ่มแล้วนะฮะ
มีหลายขบวนมีหลายกลุ่มด้วยกันนะครับ ตำบลไพศาลของเรามีทั้งหมดทั้งสิ้น
เอาเลย
16 หมู่ด้วยกันนะครับ
เดินไปดูเด้อ เดี๋ยวเขาจะบอกทางนู้นเนาะ
แต่ละหมู่นั้นมีผู้นำ
เดินไปตรงเลย โอ้ขอถือป้ายสวยๆจังเลยนะครับ
หมู่ที่1ครับท่านผู้ใหญ่บอยประใจจันทร์ครับ
<laughs> นี่ฮะขบวนพาเหรดนะฮะ
หมู่ที่ 2 ราศีพิเศษหมู่ที่ 3ท่านผู้ใหญ่อำพลบุญยา
เรียวๆนะฮะ ก็การแข่งขันกีฬา
หมู่ที่4 ท่านผู้ใหญ่สมโภชสุภาพหมู่ที่5ท่านผู้ใหญ่สายลมสำราญ
สวยงามฮะสวยงาม อุ้ย สวยมากครับคนถือ
กำนันสมจิตชหาสุข
สู้ๆครับสู้ๆโอ้ย
ที่ท่าน หมู่ที่15 ท่านผู้ใหญ่สรพลจินดาศรีและหมู่ที่16ท่านผู้ใหญ่สุรการชื่นชมยิ่งครับ
ใส่ โอ้นี่นะ อุ้ยสวยมากครับอุ้ยองค์กร อบตนะฮะอุ้ยนะฮะ เนี่ยลงเรียวฮะเรียวเรียวเรียว ไม่ ทำเสียเลยสิเฮ้ยพี่ไปคนให้ขบวนเดินดิ <laughs> โอ้ขอบคุณครับทุกท่านนะโอ้แน่นหนาฝาข้างโอ้มาแล้วหมู่หนึ่งนะฮะ หมู่หนึ่งมาแล้ว
นี่คือขบวนพาเหรดของไพศาล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่
หมู่สองมาแล้วครับหนองมะเขือเซาะตรับนะฮะ ใช่ไหม ใช่เซาะตรับไหมโอ้เซาะตรับครับโอ้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สีสันสวยงามเอาลีโอครับลีโอ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ลีโอลีโอนะ
เรามาเยอะและก็เป็นโยธวา
<laughs> นี่ห มู่สามมาแล้วครับหมู่สามนะฮะ
เรียนเมืองอุด้พิทยาสัน
โอ นี่นะฮะ
นะครับอำเภอประโคนชัย
กีฬามี16 หมู่ด้วยกันนะครับนี่หมู่สามหนองเกมนะฮะ
เพื่อโดยท่านผอ. ไตรรัตน์พรหมทองนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนอำเภอพิทยาสันขอบพระคุณ
นักกีฬาเดิมแล้วนะครับ เอาทำไมหมู่สองมาเดินหมู่สามนะครับ
ต่อจาก
อันนี้คนนี้หมู่สองนะครับ
ผมไม่รู้
สวัสดีครับคนนี้หมู่สองนะอะไรเนี่ย
ผมไม่รู้ประกอบไปด้วยนางสาวกัลยาสุตา
โอ้ไปแล้วครับ นักกีฬา
ชุมชนชำนาญการและ
เยาวชนเดินมาแล้วฮะ
วันนาเฉิดฉายเจ้าพนักงานสาธารณสุขครับ
ก็อาจจะไล่ได้ไม่ถึง16หมู่นะเพราะว่า
ขบวนพาเหรดอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้หมู่สี่มาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ถือป้าย องค์การบริหาร
โอ้ผู้ใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เดินเองเลยผู้ใหญ่
เจ้า
โอ้หมู่ห้าแล้วครับน้องแสงครับ
สาธารณสุขปฏิบัติ
หมู่ห้าได้เบ้าเยอะที่สุดเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ องค์การบริหารส่วนตำบลไพศาลประกอบด้วยนาย
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ดีดำเลยอบตนะฮะสุดยอดสู้ๆฮะ
เจ้าพนักงานป้องกันและนายประชา
หมู่ 6มาแล้วครับโอ้อบตสุดสวยนะฮะโอ้คุณครูก็มาด้วย
นี่คือทีมงานขององค์การบริหารส่วนตำบลไพศาลครับต่อไปด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ทำไมมาอยู่
บ้านไพศาลครับ
หมู่ 7มาแล้วครับระเหงโอ้มาแล้วฮะ
ท่านผู้ใหญ่ภูมิประกันครับนี่ส่งเข้าประกวดส่งเข้าแข่งขันในครั้งนี้ครับ
ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกท่านเลยครับครับ สู้ๆครับ
นำทีมในทัพนักกีฬามากมายเลยทีเดียวครับนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ หมู่8แล้วลงมาดูนะฮะมาด้วยสีเขียวจี๊ดจ๊าดเลยนะฮะ
สองครับ ชาศรีวิเศษครับน้องมะเขือ
ยิ้มเลยครับยิ้มเลยครับอู้
มาด้วย
มีเจมาฮะสนับสนุนเบียร์กี่ลังครับ
ครับนี่
สนับสนุนเบียร์กี่ลัง
100 ลัง
อ๋อ100 ลังโอ้โห
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับสู้ๆครับหมู่9กระโดดมาแล้วนะฮะ
เขือ
โอ้เยาวชนทั้งนั้นเลย
หมู่ที่สาม
อันนี้แชมป์กีฬาบอล7 คนมาแล้วนะฮะ ไม่รู้มีนักกีฬามาด้วยหรือเปล่า
ครับมาด้วยสีสันสวยครับนักกีฬาหน้าตาชื่นมื่นเบิกบานครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สุดยอดครับหมู่นี้ สวัสดีครับนี่ท่านผู้ช่วยนะฮะ
สุดยอดมากครับ
ท่านสบตครับสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่
น้องเอ็มครับหมู่สาม
เป็นแชมป์ฟุตบอล7 คนมาแล้วนะฮะ
ต่อจากหมู่สามก็จะ
สุดยอดสุดยอด
บ้านสังคมครับ
นี่หมู่ 10 บอดินสวัสดีครับ
บ้านสังคมนำทัพนักกีฬาโดยท่านผู้ใหญ่โพ
สวัสดีครับผู้ใหญ่สวัสดีครับ โอ้หมู่ 10 ผู้ใหญ่เดินเองเลย
ธมาครับ ผู้ใหญ่หมู่สี่บ้านสังคม
สวัสดีครับ
มาใน
หมู่11มาแล้วครับบอดินสวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้มีแต่คนงามเลยครับหมู่นี้
ที่
อบตก็มานะ
ทักมาแล้วครับเข้มแข็งที่สุด
อบตน้อยคนงามโอ้นี่มาจากอิสราเอลนะฮะโอ้คุณครู โอ้หนีมาจากอิสราเอลมาแข่งกีฬาเลยนะฮะ
ผู้ใหญ่
อ๋อซาอุพูดผิด หมู่12ก็มาโอ้ ไม่ โอ้หมู่12ทำไม ล้อมแหลมอย่างนี้ฮะ อ๋อแต่สามคนสวยก็เต็มแล้วฮะโอ้
นำทัพ
หมู่13ก็มาฮะโอ้เจ้าหน้าที่เราเองเลยนะ
ที่
มีเด็กสวัสดีครับสวัสดีครับมีเด็กครูงามๆเลย
มากันถึงเรียงเลยครับนี่
หมู่ 14ปอยางมาแล้ว
บ้านพระแหงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทรงประกายแก้วครับ
โอ้นักกีฬามาด้วยนะครับสวัสดีครับ
เข้าสู่สนามการแข่งขัน
หมู่ 15มาแล้วครับโอ้เจ้าหน้าที่สวัสดีครับผู้ใหญ่โอ้ผู้ใหญ่มาเองครับ
หมู่
งามๆทั้งนั้นเลยครับหมู่15เจ๊สนับสนุนเบียร์กี่ลังครับ
ครับโดยท่าน ชันทศักดิ์ประโคนครับ ผู้ใหญ่บ้านละลงพนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เดี๋ยวโอ้ถ่ายจนถึงหมู่สุดท้ายนะหมู่16น้องสะสวัสดีครับ
คือทีมงานของ สุภาพ
โอ้ สู้ๆนะครับ
ยิ้มแย้มแจ่มใสครับ
นี่ชาวบ้านมาเลยสวยๆงามๆทั้งนั้นเลย
ผู้ใหญ่หมู่เก้าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สู้ๆฮะขอบคุณ
ครับ
ขอขอบคุณนะครับ
เก้าครับนี่นำ
โอ้ผู้ใหญ่มาเองอบตก็มาเองสวัสดีครับสวัสดีครับสู้ๆครับโอ้
ว่าจะมากวาดเชียง
สอบตสนับสนุนเบียร์กี่ลังครับวันนี้
ขึ้นนะครับหมู่
อ๋อ2 ลังครับ2 ลังโอเคครับโอ้ดูภาพบรรยากาศนะฮะ
ครับ
โอเคนะครับเท่านี้ก่อนนะฮะเดินตามขบวนแล้วนะฮะ
จากประเดิม ที่สุดครับบ้านหนองยางครับนำทัพโดยท่านผู้ใหญ่ศักดิ์สำเร็จครับนี่
โอเคนะครับเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ